กลายเป็นกระแสร้อนแรงในบ้านของเรานะครับผม เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็ได้มีสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง IShowSpeed มา live stream ที่ประเทศไทยบ้านเรานั่นเองครับ บอกเลยว่าพี่แกแค่ลงจากเครื่องไม่กี่นาทีคุณผู้ชมสร้างคอนเทนต์เป็น 10เลยทีเดียวเชียว และตลอด 2 วันที่ผ่านมานี้พี่ IShowSpeed เขาทำวีรกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูพร้อมกันนะครับผมกับรวม 21 เหตุการณ์เมื่อ IShowSpeed มาเยือนประเทศไทย
Wait, hold on, stop, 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 stop. Oh, shit.
โยสวัสดีครับผมToMengนะครับผมอย่างที่ทราบข่าวกันดีนะครับคุณผู้ชมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้หรือวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมานะครับผมพี่ยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของโลกหรือเรียกง่ายๆว่าสตรีมเมอร์นะครับผมอย่างพี่ IShowSpeed เขาก็ได้มาเยือนทวีปเอเชีย ซึ่งเปิดมาเดิมประเทศแรกนั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองคุณผู้ชม บอกตามตรงนะครับคุณผู้ชมแค่ 2 วันมาเนี้ยพี่ IShowSpeed แม่งเที่ยวประเทศไทยคุ้มมาก คุ้มกว่าแบบผมอยู่ไทยมา 20 กว่าปี จริงคุณผู้ชมลองไปดูไลฟ์ของ Speed ได้ครับผมรวมกัน 2 ไลฟ์2วันเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ9 ชั่วโมงเกือบ 10 ชั่วโมงด้วยกันนะครับผมพี่แกไปทำอะไรเยอะมากๆ ซึ่งแกทำอะไรบ้างที่มันเป็นตำนานเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับผมกับรวม 21 อันดับเหตุการณ์โคตรปั่นเมื่อ IShowSpeed มาเยือนไทยนะครับผมก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมไป follow IG ผมด้วยนี่แปะเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องToMengนะครับผมจะมีอันดับอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ อันดับ 1 ขับรถตุ๊กๆชนกำแพงวัด เรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นอันดับที่มีคนพูดถึงเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม เยอะไม่เยอะอีกวันต่อมาแม่งเป็นข่าวเกือบทุกสำนักอะคุณผู้ชม เรื่องมันเกิดจากการที่ว่าพี่ IShowSpeed นะครับผมอยากลองรถตุ๊กๆของประเทศไทยเราซึ่งมันเป็น iconic มากๆนะคุณผู้ชมรถตุ๊กๆเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าคงจะนั่งแบบนั่งท้ายเฉยๆแต่เหมือนกับว่าไปดีลกับลุงคนขับนะผมว่าเฮ้ยอยากลองขอขับดูบ้าง ก็เลยลองไปบิดดูนะครับผมแต่เหมือนกับว่าพี่ IShowSpeed เนี่ยจะยังไม่คุ้นเคยกับการขับรถในบ้านเราเท่าไหร่นะคุณผู้ชมหรือว่ารถตุ๊กๆเขามีการบังคับที่ไม่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์อะไรหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบนะครับผมประเด็นเลยก็คือเหมือนแกไปบิดคันเร่งไว้และคันเร่งแม่งค้างกลายเป็นว่าสุดท้ายพอแกบิดเสร็จปุ๊บแกไม่ได้ผ่อนคันเร่งคุณผู้ชมจนรถตุ๊กๆเนี่ยไปเสยกำแพงวัดเลยทีเดียวเชียวจนเกิดเป็นภาพเหตุการณ์ดังนี้ครับ
Oh shit. Oh shit. Wait, wait, hold on, stop, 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 stop. Oh shit.
เอาตรงๆตอนแรกที่ผมเห็นในไลฟ์นี่คือผมอึ้งนะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากเพราะว่าถ้าใครตามIShowSpeed ก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แตกต่างอะไรจากไลฟ์ปกติของพี่แกนะผมแม่งมีอะไรปั่นๆแบบนี้เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วโชคดีหน่อยที่ว่าไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่ารถตุกๆเนี่ยก็ไปชนกำแพงวัดสุดท้ายก็พี่ IShowSpeed เนี่ยก็ได้ไปชดใช้กับทางวัดเป็นการซ่อมกำแพงไปนั่นเองนะครับผมส่วนตัวพี่แกเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บหนักแค่แบบอาจจะเจ็บหัวปวดหัวนิดหน่อยนะครับก็โชคดีที่ไม่มีใครไปอะไรไปแล้วก็เห็นได้ว่าสุดท้ายพี่ IShowSpeed เนี่ยจะชดใช้ค่าเสียหายคุณลุงรถตุ๊กๆนี้ด้วยน่าจะเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ ถึง 20,000 บาทนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอันดับแรกที่โคตรปั่นแล้วครับคุณผู้ชม อันดับ 2 ช้างเต้น twerk ตอนแรกที่ผมเห็นคนพูดถึงเรื่องนี้ผมดูแล้วก็งงๆว่าเอ๊ะมันมีช้างเต้น twerk ตอนไหนวะก็เลยลองกลับไปย้อนดูนะครับผมปรากฏว่ามันมีตอนหนึ่งที่คุณ Spy SPD เนี่ยเขาเหมือนน่าจะเป็นคนที่ไปดิวช้างมาให้ IShowSpeed นะครับผมแล้วก็มีตอนที่ IShowSpeed เนี่ยขี่ช้างอยู่ซึ่งตอนขี่ช้างเนี่ยผมดูแล้วก็ไม่ได้อะไรมากคุณผู้ชมแต่ว่ามีจุดนึงที่ผมพลาดไปแล้วผมย้อนกลับดูใหม่ก็คือมีตอนนึงที่คุณลุงที่เป็นควานช้างเนี่ยเขาเห็น IShowSpeed เต้นให้ช้างดูคุณลุงเขาเลยบอกว่าช้างเนี่ยก็เต้นได้แต่ว่าช้างไม่ได้เต้นปกตินะคุณผู้ชมช้างตัวเนี้ยเต้น twerk ได้ <laughs> แล้วก็เลยให้ช้างเนี่ยหันก้นมาแล้วก็เต้นส่ายก้นให้ IShowSpeed ดู โอ้กูจะรู้ว่าอะไรวะเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อผมพี่ IShowSpeed แกถึงขั้นพูดว่าเอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยว่าช้างแม่งเต้น twerk ได้ก็ถือว่าปั่นอยู่นะครับผมเรื่องนี้
Oh, yeah! He's gonna twerk? Oh, shit! Oh, he's twerking his ass! Oh, my God! Oh! He twerking his ass! Damn! They go crazy in Thailand, chat!
อันดับ 3 ครับเรียกหลวงพ่อว่า bro <laughs> คือธรรมเนียมต่างชาตินะครับคุณผู้ชมบางคนเขาจะเรียกฝ่ายตรงข้ามว่าhello bro แบบนี้เหมือนเรียกแทนตัวเองว่าแบบพี่ชายน้องชายอะไรประมาณนี้ผมเป็นการแสดงความการเรียกที่แบบดูสนิทสนมกันนะครับผมประเด็นเลยก็คือหลังจากเรื่องนี้มันต่อเนื่องจากที่พี่ IShowSpeed บิดตุ๊กตุ๊กไปชนกำแพงวัดด้วยทางคุณสไปค์กับคุณแฮสเนี่ยเขาก็เลยแบบพาพี่ IShowSpeed ไปขอโทษหลวงพ่อเพราะเนื่องจากว่ารถตุ๊กๆเนี่ยมันไปชนกำแพงวัดไงมันทำให้เกิดความเสียหายนะครับผมซึ่งพี่ IShowSpeed แกก็บริสุทธิ์ใจก็พยายามไปขอโทษนะครับผมแต่ประเด็นเลยก็คือคุณสไปค์เนี่ยพยายามอธิบายว่าเอ้ยเนี่ยต้องคอยฮิมเรียกเขาว่าหลวงพ่อคือแบบเรียกพระองค์นี้ว่าหลวงพ่อนะผมพี่ IShowSpeed แกก็เรียกนะแบบแต่เรียกว่าหลวงพ่อ bro แบบ <laughs> คือมันติดคำพูดว่า bro ก็เลยกลายว่าเป็นวลีเด็ดที่หลายๆคนแซวฉากนี้กันไปนะผมมองว่าก็เป็นสีสันที่ตลกเฮฮาดีไม่ได้อะไรมากนะ ครับ
You just follow หลวงพี่ You can call him หลวงพี่
Luang P?
หลวงพี่ครับหลวงพี่
Long P.
Yeah.
Nice to meet you, Long P. Sorry, Long P.
อันดับ 4 เตะมวยไทยแต่ตัวเองร่วง มาที่อันดับต่อไปนะผมเอาจริงๆแล้วไอเหตุการณ์เนี้ยที่พี่ IShowSpeed ไปเตะมวยไทยอ่ะมันถัดจากตอนที่แกไลฟ์สดตอนแรกมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะผู้ชมคือพี่แกแม่งทำได้ไงวะคือไปหลายที่มากในเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะผมเหมือนว่าเป็นค่ายมวยที่อยู่ใกล้กับวัดนะครับผมซึ่งพี่แกไปซึมซับวัฒนธรรมของมวยไทยว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมมีการใส่กระจงกระจับอย่างดีแล้วก็ลองให้พี่แกเนี่ย training กับนักมวยคนหนึ่งนะครับผมประเด็นมันอยู่ที่ฉากนี้คุณผู้ชมมันเป็นฉากที่พี่ IShowSpeed เนี่ยกำลังฝึกมวยไทยอยู่แต่พี่แกเนี่ยเหมือนผิดคิวครับผมก็ได้เตะไปที่เป้าของมวยไทยทีหนึ่งนะครับผมพยายามซูมหลายรอบแล้วไม่มั่นใจว่าโดนเป้าเต็มๆหรือว่าโดนเฉียดๆนะครับผมประเด็นเลยก็คือจริงๆแล้วมวยไทยควรจะร่วงใช่ไหมแต่มันกลับกันครับผมพี่มวยไทยเนี่ยกลับเซนิดนึงแต่คนที่ร่วงอ่ะเป็น IShowSpeed ซะแทนนึง <laughs> คือทำไมเองถึงร่วงวะเองใส่ไอ้ตรง head guard มีที่สนับป้องกันขาเรียบร้อยนะแต่เองร่วง ก็ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับผมบางคนก็น่าจะบอกว่าพี่มวยไทยน่าจะใส่กระจับนะครับผมเป็นไปได้ที่แบบว่าเขาเตะไปก็น่าจะเจ็บเองก็ไม่แปลกอะไรมากคุณผู้ชมเพราะว่าพี่มวยไทยเขาฝึกมาอย่างดีฝึกทุกวันนะผมแต่ IShowSpeed ไม่ได้ฝึกมวยไปสู้กันก็น่าจะคนละระดับกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ฮาๆดีครับอันดับ 5 กินแมงป่องโชว์ เหตุการณ์ต่อมาผมมีคนเอาเหมือนซื้อชุดแมลงทอดให้ IShowSpeed นะผมพยายามจุดดูมันมีหลายตัวมากมี centipede มีตะขาบด้วยนะผมแต่ว่าตัวที่หลายๆคนชูโรงนั่นก็คือแมงป่องนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรก IShowSpeed ก็ถือมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกมึงล้อกูเล่นหรือเปล่าวะว่าจะให้กินแมงป่องใครเขากินกันนะครับผมแต่มันเป็นความจริงนะคุณผู้ชมมีแบบโซนนั้นของประเทศไทยเราอะคือเอาจริงๆถามว่าคนไทยกินแมงป่องไหมผมมองว่าก็มีคนกินแหละแต่ถ้าเกิดเทียบกับแมลงตัวอื่นเช่นแบบว่าพวกจิ้งหรีดตั๊กแตนเงี้ยคงจะไม่เท่ากันนะครับผมเพราะว่าราคาก็แพงกว่าผมก็เห็นบางร้านนี่ขายแมงป่องตัวหนึ่งนี่คือประมาณแบบ 400-500 นะผมคือแพงมากนับว่าเป็นแมลงตัวหนึ่งที่คนไทยชูโรงให้ชาวต่างชาติกินนะครับผมมันกินได้ไหมก็คือมันกินได้นะครับผมและแน่นอนครับพี่ IShowSpeed ก็คือกินจริงๆตอนดูไลฟ์นี่ก็คือแบบแกทำใจอยู่นานเลยคือแบบตอนแรกแกไม่เชื่อเว้ยว่ามันกินได้จริงๆเหมือนมีคนแกล้งแกอย่างเงี้ยแต่คือมันกินได้นะครับผมก่อนที่พี่แกจะกินแล้วก็ acting กันไป
5, 4, 3, 2, 1.
แหมตอนแรกนึกว่าโดนพิษนะไม่ใช่อะไรแก acting นะครับผมโคตรปั่นอันดับ 6 ซื้อขนม5บาทจ่ายแบงค์พันไม่ต้องทอน มาที่อันดับ 6 นะครับผมมันเป็นฉากสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ผมเชื่อว่าน่าจะทำให้หุ้นของขนมตัวหนึ่งน่าจะพุ่งสูงมากมายเลยนะครับผมนั่นก็คือขนมไดโนพาร์คนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมันเป็นฉากที่พี่ IShowSpeed เนี่ยเดินผ่านไปที่ร้านชำแห่งหนึ่งแล้วเหมือนแกเหนื่อยคุณผู้ชมก็เลยพยายามหยุดแล้วก็หาซื้อขนมนะผมแล้วแกก็ไปหยิบอันนี้มาก็คือเป็นขนมไดโนพาร์คนั่นเองซึ่งคนขายเขาก็บอกว่าไอ้ซองเนี่ย5บาทนะครับผมพี่ IShowSpeed ก็คือแบบขอเงินที่ฝากไว้กับบริการนะแล้วคือเหมือนว่าเดาว่าน่าจะกดเงินเป็นแบงค์พันมาซะส่วนใหญ่นะผมว่าก่อนหน้านี้พี่ IShowSpeed แกกดเงินมาแล้วก็ไปจ่ายให้ชดใช้ค่าเสียหายกับพี่รถตุ๊กๆก่อนหน้านะครับผมและแกก็แบบถามว่าเฮ้ยไอเนี้ยเท่าไหร่แล้วก็บอกว่า5บาทขนมห่อเนี้ยแค่5บาทเท่านั้นแต่แกจ่ายแบงค์พันไปนะครับผมคุณลุงร้านของชำเนี่ยก็คือบอกประมาณว่าแบบว่าเฮ้ยตกใจตอนแรกว่าเฮ้ยเอาแบงค์เล็กๆได้ไหมเอาเหรียญได้ไหมเพราะมันแค่5บาทถ้าเกิดจ่ายแบงค์พันแล้วกับร้านของชำเขาจะทอนยากนะครับผมแต่ไปมาพี่ IShowSpeed ก็บอกว่าไม่เป็นไร keep it ก็คือให้ไปหมดเลยโหดยิ่งคือขนมซอง5บาทแต่จ่ายแบงค์พันไม่ต้องทอนนะครับผม
5 บาท Do you have a coin?
No, just take it. Just take it. Just take.
อ๋อ take it เขาให้หมดเลยให้ไปเลย
Just tell him to take it.
No. โอเคครับของ
Just tell him take, take, take.
แล้วผมพยายามดูในไลฟ์เนี่ยก็คือเห็นว่าแกก็มีซื้อน้ำเปล่าซื้ออะไรมาอีกเพิ่มนะแต่คิดว่ายังไงรวมๆกันก็ไม่น่าถึงพันไม่น่าถึง500ด้วยนะครับผมแต่ให้ลุงกันไปเลย 1,000 บาทเต็มๆไม่ต้องทอนโคตรป่าผมบอกเลยอันดับ 7 โดนเด็กไทยเห่าใส่ ต่อมาจากอันดับที่แล้วนะครับผมคือหน้าร้านขนมร้านของชำเนี่ยก็มีเด็กเด็กไทยอยู่กลุ่มหนึ่งเด็กแบบเด็กเลยฮะคุณผู้ชมประถม <laughs> IShowSpeed ก็คือเห็นแล้วก็อยากเล่นด้วยผมก็เลยเอาพยายามยื่นเอาขนมไดโนพาร์คเนี่ยไปให้เด็กๆชิมตอนแรกผมคิดว่าโอ้เด็กๆก็คงจะยืดหยิบกินเลยนะความเป็นเด็กแต่ไม่ใช่ครับผมคุณผู้ชมเห็นเด็กๆที่ยืนอยู่ปะแม่งไม่กินขนมเว้ยแต่แม่งรวมตัวกันเห่าใส่สปีด โคตรปั่นแล้วพี่สปีดก็คือแบบยืนอึ้งสักพักนะแล้วก็ขอที่ไปเล่นกับเด็กแล้วก็เห่าใส่นะครับผมก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กแบบเนี้ยไปดูได้ไงว่าสปีดมี character แบบนี้นะผมคือไม่รู้อ่ะผมคิดว่าเด็กที่ดูสปีดไม่น่าจะใช่เด็ก gen เล็กแบบนี้นะผมน่าจะเป็นแบบเด็กวัยรุ่นอ่ะก็งงๆอยู่เหมือนกันนะผมก็เหตุการณ์นี้ก็น่าจะพอพิสูจน์ได้แล้วว่าจริงๆแล้ว IShowSpeed ก็น่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในประเทศไทยของเรานะครับผม อันดับ 8 คนไทยมีน้ำใจ นี่น่าจะตอบย้ำได้มากมายนะครับผมว่าคนไทยเราเนี่ยมีน้ำใจจริงๆเพราะว่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับผมที่พี่ IShowSpeed เดินผ่านตลาดแห่งหนึ่งนะครับผมก็ได้มีป้าคนหนึ่งมาขอ IShowSpeed ถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยนะครับผมแต่ประเด็นเลยก็คือคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับเห็นไหมว่าที่มือป้ากันเนี่ยกำเหมือนกับผักหรือต้นอะไรสักอย่างผมมองมันแบบเหมือนต้นไม้อะไรสักอย่างที่มันต้นไม้อยู่ในน้ำคุณผู้ชมผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะผมขออภัยด้วยซึ่งหลังจากที่ป้าถ่ายรูปเสร็จเนี่ยป้าก็ให้ผักอันนี้เว้ยคือมันดูเป็นเหมือนผักนะแต่ป้าแกบอกว่าเป็น flower คือดอกไม้แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ดอกไม้ผมให้กับ IShowSpeed ไป <laughs> ซึ่ง IShowSpeed ก็คืองงๆว่าเฮ้ยให้อะไรมาวะเนี่ยผมอ่านเม้นต์มาฉากนี้ก็คือมีแต่คนบอกว่าโอ้โหป้าให้ผักเอาไปจิ้มน้ำพริกกินแซ่บๆเด้ออย่างเงี้ย <laughs> ก็ถือว่าเป็นหนึ่งฉากที่ตอบย้ำนะผมว่าประเทศไทยของเรานี่เจ้าแห่งการให้จริงๆนะครับผมคนไทยมีน้ำใจอะ
Thank you, Granny. Thank you, Granny. Thank you.
Wait, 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 wait.
Come on, Granny. Yeah, come on, Granny. Take a picture. Uh-huh.
Oh, me, oh, me, oh, me, me, oh.
Mm-hmm.
Give you flower.
Let me, oh, you give me flowers? W, Granny. She give me flowers. Wait, these leaves, these ain't flowers.
อันดับ 9 ตำรวจโบกขอถ่ายรูป มาที่อันดับ 9 นะผมจริงๆตอนแรกเห็นอันดับเนี้ยผมมองว่าหลายๆคนตกใจเลยผมคิดว่าพี่สปีดน่าจะเกมแล้วอะไรแบบนี้เพราะว่ามีตอนนึงที่คุณ IShowSpeed เนี่ยเขากำลัง move แล้วก็อยู่บนรถนะผมไปอีกสถานที่หนึ่งแต่กลายเป็นว่ามีเหตุการณ์โดยการที่มีตำรวจ1คนครับโบกให้รถของ IShowSpeed หยุดนะผมแล้วก็คือจะเห็นว่าหน้าของคนรถเนี่ยคือตกใจว่าแบบเฮ้ยมันเกิดเหตุอะไรขึ้นโดน strike แล้วหรือเปล่านะครับผมเอาจริงๆก็คือบอกได้ว่าคือพี่ IShowSpeed เนี่ยแกก็เป็นคนที่ดังมากคุณผู้ชมแล้วเวลาแกไปไหนเนี่ยก็คือจะมีคนตามเยอะไม่ใช่แค่มีแค่วัยรุ่นนะมีวัยผู้ยงวัยผู้ใหญ่ต่างชนต่างชาติตามเยอะเลยนะครับผมคุณผู้ชมถ้าเกิดตามข่าวจริงๆก็จะเห็นว่ามีสตรีมเมอร์ต่างประเทศบางคนที่แบบนอกเหนือจาก IShowSpeed นะก็ยังมีคนที่แบบดังมากๆถึงขั้นที่แบบว่าถ้าเกิดไปไหนแล้วแบบอาจจะทำให้เกิดการจลาจลได้เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามีแฟนคลับมาตามเขาเยอะมากจริงๆนะครับผมมันเลยมีบางซีนที่ในไลฟ์ของ IShowSpeed เนี่ยคุณแฮชแท็กหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยพยายามบอกให้ IShowSpeed ว่าเฮ้ยช่วงนี้ pause เสียงไปก่อนหยุดเสียงไปคนดูจะได้ไม่รู้ว่าเรากำลังจะไปที่ไหนต่อเพื่อป้องกันการโดนดัก stream snipe หรือว่าไปดักเจอกันนั่นเองนะครับผมซึ่งในจุดนี้คนในรถหรือว่า IShowSpeed เองก็คงตกใจแล้วว่าเฮ้ยกูโดนตำรวจ strike โดนแจ้งความอะไรหรือเปล่าครับผมแต่ความจริงปรากฏแล้วก็คือไม่ใช่นะครับผมหลังจากที่ ตำรวจโบกแล้ว IShowSpeed เปิดกระจกกลายว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยทักทาย IShowSpeed แบบเป็นมิตรนะผมก่อนที่จะขอถ่ายรูปซะงั้นเลยเว้ย What <laughs> คือ IShowSpeed เองก็ยังงงอยู่เลยเดี๋ยวนะตำรวจโบกขอให้ถ่ายรูปได้เด็ดวะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ฮาๆแล้วก็ปั่นๆโคตรๆใน live stream ของแกในวันแรกนะครับ
The fuck is the police? The
Hello, it's the police.
The police! The police stream sniping! The police is stream sniping! What the hell?
What's happening, dude?
Dude, we got the Thailand police stream sniping. No, this is crazy. No, this is crazy.
อันดับ 10 ฝึกพูดไทยคำแรก มาที่อันดับ 10 นะครับคุณผู้ชม มันเป็นฉากหนึ่งที่พี่ IShowSpeed เดินไปที่ตรอกแห่งหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะมีพี่คนหนึ่งที่ผมมองว่าไม่ใช่คนไทยนะ เป็นคนต่างชาติ เป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆก็เดินมานะครับผมเลยคือพี่คนนี้สอนให้พี่ IShowSpeed พูดภาษาไทยเว้ย ซึ่งไอ้คำไทยคำนั้นไม่ใช่คำไทยแบบสวัสดีครับอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับผม แต่เป็น3คำ3คำนี้คุณผู้ชมดูเอาเองครับ
Yeah.
Say chop.
Chop.
Om.
Om.
Chop om.
Chop.
Can you say it one more time for the camera?
Chop.
Oh, sorry. One time, one time.
Chop. Chop.
ประเด็นคือสอนเสร็จแล้ว IShowSpeed แม่งตะโกนลั่นซอยได้ไงเฮีย <laughs> นี่ยังดีนะแค่พูดแค่ตอนนี้หลังจากนี้ไปก็คือแบบไม่ได้พูด <laughs> ไอ้ไหนในไลฟ์ต่อแล้วโอ้ก็ช่างสอนนะไอ้หมอนี่โอเคไปที่อันดับต่อไปครับผม 11 ผัดผัดไทยโชว์ นี่ก็น่าจะนับเป็นอีกหนึ่งเมนูซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแล้วครับผมนั่นก็คือผัดไทยนั่นเองซึ่งพี่ IShowSpeed ก็ได้ไปดูเขาทำนะผมไม่ใช่ดูอย่างเดียวก็คือไปผัดกินเองด้วยคือแบบไปที่ร้านเขาแล้วก็แบบว่าพี่เจ้าของร้านก็คือแบบคอยช่วยใส่วัตถุดิบให้แล้วก็ IShowSpeed ก็คอยผัดกินเองนะครับผมแล้วปรากฏออกมารสชาติก็คือผมไม่รู้ว่าอร่อยตามสูตรปกติหรือเปล่านะแต่จากที่เห็นสีหน้าแกตอนกินก็น่าจะแซ่บหลายอยู่นะครับผมอีกหนึ่งประเด็นหลักเลยก็คือตอนที่กินเสร็จแล้วเนี่ยพี่แกก็เหมือนจะจ่ายแบงค์พันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแถมบอกเลยว่าไม่ต้องทอนอีกโอ้โหใจป๋าจริงๆคือเชื่อว่าพี่IShowSpeed มาประเทศไทยเนี่ยจ่ายเงินกับการท่องเที่ยวไปเยอะนะครับผมแต่ก็เชื่อเหมือนกันว่าแกก็คงจะได้กระแสตอบรับดีเหมือนกันก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มาเที่ยวไทยแล้วก็ใจป้ำใจป๋าจริงๆนะครับผมจริงๆยังมีอีกหลายเหตุการณ์นะคุณผู้ชมที่พี่แกมีจิตใจเอื้อเฟื้อให้กับคนไทยอีกหลายฉากเลยลองไปย้อนดูได้ใน live stream ของแกนะครับ 12 Nigga Thailand ไอซีนเนี้ยคุณผู้ชมมันเป็นซีนที่ <laughs> แม่งโคตรปั่น คือมันมีฉากหนึ่งครับที่มีกลุ่มคนไทยแล้วก็กลุ่มคนต่างชาติเนี่ยมาเจอ IShowSpeed แล้วก็แบบมาถ่ายไลฟ์ด้วยมาเล่นด้วยนะผมแต่ว่าบังเอิญมีพี่คนหนึ่งที่เป็นคนดำนะครับผมมาเล่นกับ IShowSpeed ก่อนที่พี่คนดำคนนี้จะแซว IShowSpeed ว่า nigga นะครับผมคือบอกกันนะคุณผู้ชม nigga นี่ก็คือเป็นคำที่เหมือนเป็นคำเหยียดนะเราไปพูดไม่ได้นะเว้ยแต่ในกรณีของเป็นคนดำด้วยกันนะเขาเหมือนเป็นการทักทายกันอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเราแบบเป็นคนไทยคนเอเชียไปพูดใส่คนผิวสีแบบเนี้ยคือไม่ได้นะคุณผู้ชมแม่งคำเหยียดคำแรงมากนะครับผมแต่ประเด็นสำคัญเลยก็คือหลังจากที่พี่คนดำคนนี้ทัก IShowSpeed ว่า nigga ไปแล้วประเด็นเลยก็คือพี่ IShowSpeed ตอบกลับมาโอ้ nigga nigga Thailand คือแม่งทักทายกันแบบอะไรว่า what the fuck ผมตอนดูไลฟ์นี่คืออย่างรั่วเลยคุณผู้ชม ก็มองว่าเป็นสีสันในการไลฟ์สดไปนะครับผมงงๆอยู่เหมือนกันได้เหรอวะ nigga Thailand
Nigga! Nigga! Nigga in Thailand! Yo, man, what's up, bro? We found a nigga in Thailand. Nigga in Thailand, bro. Oh my God.
13 KFC ไทยโคตรแซ่บ มาที่อันดับที่ 13 นะครับผม ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ติดตาม IShowSpeed ก็จะรู้ว่าพี่แกเนี่ยชอบกิน KFC มาก ถึงขั้นที่ว่า KFC Official เนี่ยส่งตั๋วกินฟรีตลอดชีพมาให้แกเลยนะครับผม ซึ่งพอมาประเทศไทยก็ต้องพลาดไม่ได้นะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วมีหลายๆสื่อแบบยูทูบเบอร์หรือคนต่างชาติบอกมาเยอะมากผมว่า KFC ของประเทศไทยเราเนี่ยเด็ดที่สุดแบบเด็ดกว่าอเมริกาเด็ดกว่าต้นตำรับอีกนะครับผม ซึ่งก็มีคนซื้อมาให้พี่ IShowSpeed กินเว้ยแบบซื้อเป็น box set มาให้ IShowSpeed กินเลย และแกก็ชิมให้ดูตอนไลฟ์นะผมก่อนที่จะทำหน้าแบบเคลิบเคลิ้มแล้วก็บอกว่า โอ้โห KFC ไทยแม่งแซ่บของจริง บอกเลยเรื่องนี้นี่รับประกันถึงขั้นที่ว่าเพจ Official ของ KFC แม่งแชร์คลิปเลยคุณผู้ชม <laughs> แชร์ที่ตอนนี้ IShowSpeed กิน KFC โอ้โหแม่งดังขนาดไหนนะครับผม และเหมือนผมไปเห็น story เลยเห็นคลิปแกอันอื่นมานะ นอกเหนือจากไลฟ์นะ เหมือนแกก็ไปกิน KFC อันอื่นอีกที่เป็นวิงแซบนะครับผมเป็นอันเนี้ยวิงแซบเป็นอีกหนึ่งอันที่หลายๆคนชี้ให้พี่แกกินจริง เพราะว่ามันน่าจะมีแค่ของโซนประเทศไทย แล้วมันแซบจริงๆนะครับผมเชื่อแหละเชื่อเลยว่า KFC ไทยแซบถูกปาก IShowSpeed แน่นอนนะครับ อันดับ 14 โชว์สาวต่อหน้าแฟนเขา มาที่อันดับ 14 นะครับผม อันเนี้ยผมดูแล้วผมค่อนข้างที่จะงงๆในตอนแรกนิดนึงนะครับผม คือมันเป็นไลฟ์ช่วงท้ายๆของ day แรกที่ IShowSpeed มาประเทศไทยนะผม มีตอนนึงที่บอกว่าเหมือนมีคนเอาเสื้อให้กับพี่ IShowSpeed แล้วเหมือนพี่แกก็พยายามจะใส่เสื้อนี้แล้วเดินไปที่ตรอกแห่งหนึ่งนะผมก่อนที่พี่แกเนี่ยจะเจอสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่ตรอกนั้น แล้วเหมือนพี่แกพยายามแบบยืนๆเก๊ๆกังๆแป๊บนึงเหมือนพยายามจะโชว์อะไรบางอย่างให้สาวดูนะครับผม แต่ครับคุณผู้ชมก่อนที่พี่แกจะโชว์หรือจะชวนสาวคนนี้คุยก็ได้มีพี่คนหนึ่งมา strike สปีดนะผมแล้วก็บอกโอ้เว้ยเว้ย she's my girlfriend <laughs> ก็คือบอกว่าโอ้เดี๋ยวใจเย็นสปีดอันนี้แฟนผม หลังจากบอกอย่างนั้นไปนะผมพี่ IShowSpeed ก็คืออึ้งเลย และการ์ดที่อยู่กับ IShowSpeed ก็คือพยายามถามผู้หญิงคนนั้นจริงว่าเฮ้ยไอหมอนี่คือเป็นแฟนเธอจริงหรือเปล่า ซึ่งเธอก็พยักหน้าว่าจริงนะผม และก็นั่นแหละคุณผู้ชม IShowSpeed ก็โอเค respect ยอมรับเลยเพื่อนก่อนที่จะจับมือแล้วก็เดินงุนกินออกไปจากซอยนั่นเองนะครับผมเกือบแล้วโชว์เขาต่อหน้าแฟนเขาเลย
Yo, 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 yo.
Yo, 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 calm down. My girlfriend, bro. My girlfriend.
That's your girlfriend?
Yeah, bro.
Your girlfriend.
Yeah, bro.
That ass?
My girlfriend. Yeah.
Oh, shit. Damn, man. All right, respect, respect, respect.
นี่แค่ไลฟ์ day one นะเนี่ยสปีดเองจัดไปกี่เรื่องแล้ววะ โอ้โห โอเค ไปที่อันดับต่อไปครับคุณผู้ชม อันดับ 15 ใส่เสื้อไดโนพาร์ค ในอันดับที่ 15 แล้วก็หลังจากนี้ไปผมจะเป็นเหตุการณ์ใน Day 2 หรือว่าไลฟ์วันที่ 2 ของ IShowSpeed นะผมเปิดไลฟ์มาพี่แกก็สร้างตำนานแล้วผมเพราะว่าในคลิปไลฟ์เนี้ยแกใส่เสื้อไดโนพาร์คเว้ยซึ่งก็คือไอ้เสื้อขนมที่แกกินซองละ 5 บาทแต่จ่ายแบงค์พันเลยคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเสื้อที่เหมือนกับว่ามีคนไทยคนหนึงเอามาให้ IShowSpeed ในวันแรกนั่นเองนะผมและพี่แกก็คือใส่ไลฟ์วันที่ 2 เลยแม่งโคตรชิลคุณผู้ชม แล้วผมไปเจอข้อมูลมานะผมมีคนบอกว่าเสื้อไดโนพาร์คตัวนี้มันมีคนขายราคาถึง 12,000 บาทเลยเว้ยซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะออกตัวก่อนเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลความรู้เรื่องเสื้อผ้านะครับผมต้องดูด้วยว่ามันอันไหนของแท้อันไหนของแบบเป็นเกรดไหนเกรดไหนนี่ผมไม่ทราบจริงๆแต่เอาง่ายๆเลยว่าการที่ IShowSpeed ใส่เสื้อตัวนี้ไลฟ์สดเนี่ยคือแม่งโคตรปั่นผมบอกเลยว่าหลังจากที่ IShowSpeed มาเที่ยวไทย 2 วันเนี่ยหุ้นไดโนพาร์คแม่งขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้กูอยากหามากินมาก <laughs> ไปอันดับต่อไปอันดับ 16 ขับเรือสปีดโบ๊ทเฟียวๆมาที่อันดับ 16 นะคุณผู้ชม หลังจากที่เมื่อวานพี่ IShowSpeed เราล่อกับรถตุ๊กๆไปแล้วนะผมวันนี้พี่แกก็ได้ลองขับเรือสปีดโบ๊ทในน่านน้ำพัทยาดูหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งรอบนี้ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมมีไกด์มีคนที่คอยคุมอยู่ข้างหลังแกเยอะมาก ตอนที่ผมดูนะก็คือเสียวๆอยู่นะผมว่าเอ้ยเมื่อวานเพิ่งล่อตุ๊กๆวันนี้เป็นเรืออย่าชนะสปีดนะผมซึ่งก็ปลอดภัยหัวนะผมพี่แกก็ control ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะผมแหมเกือบแล้วเกือบแล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ของพี่แกนะผมนี่มาไทยแค่วันสองวันนี่เอาจริงๆพี่แกแม่งทำอะไรเยอะกว่าที่ผมอยู่ประเทศไทยมาทั้งปีนะเว้ยโหดเกิน
We good, we good, we good. We good, we good.
อันดับ 17 ทะเลาะกับลิง มาที่อันดับ 17 นะคุณผู้ชม มีหลายๆคนต่างประเทศนะผมที่ตามสปีดเนี่ยก็จะชอบแซวว่าสปีดเนี่ยมันซนมากอย่างกับมังไลกับ monkey ก็คือซนเหมือนลิงนะครับผม อันดับนี้เลยพี่แกก็เลยไปป้อนอาหารลิงบนเกาะแม่งเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งพี่แกก็ไม่ได้ป้อนเปล่าๆผมมีช่วงที่แบบพี่แกให้อาหารลิงแล้วลิงแม่งขโมย หรือบางทีก็มีตอนที่พี่แกแม่งทะเลาะกับลิงเฉยเลยคุณผู้ชม นี่สินะ Black Myth Wukong <laughs> What the fuck
Scared as shit, dog. Yo, hey, Mo, chill out, bro. See, all like, don't start that. Fuck you mean, bro? You gotta ask for that shit, bro. Fuck is wrong with you?
อันดับ 18 เจอซอฟต์พาวเวอร์ไทย อันดับที่ 18 นี้ผมบอกเลยว่ามี story เรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับผม คือถ้าเกิดใครติดตามไลฟ์ของ Speed ก็จะรู้ว่าตั้งแต่มาวันแรกจนถึงวันที่2เนี่ย IShowSpeed ชวนสาวขึ้นรถเยอะมากนะครับผม แล้วคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแกยังไงนะผม แต่ประเด็นเลยก็คือในไลฟ์วันที่ 2 ที่ไปพัทยาเนี่ยแกเจอสาวคนหนึ่งคุณผู้ชมนั่งอยู่ริมหาดด้วย และพี่แกก็ไปชวนคุยด้วย พาไปเลี้ยงไอติม และไปมาสรุปว่าได้ชวนแกไปนั่งบนรถเฉยเลยเว้ยเหมือนจะแอลสาวประมาณนี้นะผม ประเด็นเลยก็คือตอนท้ายเนี่ย IShowSpeed อยู่ๆก็ไปถาม gender เธอหรือว่าถามเพศเธอนั่นเองนะครับผมก่อนที่สาวคนนี้จะเงียบๆไปสักพักหนึ่งแล้วก็หันไปคุยกับพี่เอวาว่าแบบเอ๊ะบอกได้ไหมก่อนที่เธอจะมาบอกเฉลยนะผมว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็น transgender หรือจริงๆก็คือสาวประเภท2นั่นแหละคุณผู้ชม reaction ของ IShowSpeed ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ
What is your gender?
ตอบได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอบได้
Transgender.
อ๋อ
Yo yo, like when did you make the transition แบบว่าแบบ เราเริ่มที่จะเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จำความได้
เหรอแบบอายุประมาณเท่าไหร่กี่ขวบ
ใช่
คือ IShowSpeed แม่งช็อกอะคุณผู้ชม <laughs> คือเอาจริงบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งอย่างก็คือสาวประเภท2นะคือเราเป็นประเทศหนึ่งที่หลายๆคนหลายๆประเทศจัดครับว่าสาวประเภท2สวยที่สุดในโลกอะซึ่งผมบอกคำตรงว่าจริงอย่างเธอคนเนี้ยที่มากับสปีดในไลฟ์ที่2เนี่ยเอาตรงผมดูไม่ออกนะเว้ยคือสวยจริงๆนะครับผมยินดีด้วย IShowSpeed เจอซอฟต์พาวเวอร์ไทยแล้วไปอันดับต่อไป19วิ่งหนีเสือ มาที่อันดับ 19 นะครับคุณผู้ชม IShowSpeed ก็ได้ไปที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งซึ่งพี่แกไม่เล่นกับสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยคุณผู้ชมแต่ไปเล่นกับเสือโคร่งอ่ะเสือโคร่งอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะมีเป็นรูปหลังเสือโคร่งและมีหนึ่งอย่างที่ผมไม่มั่นใจว่าควรทำหรือเปล่าผมก็คือ character แกก็คือชอบเห่าใช่ปะแกไปเห่าใส่เสือโคร่งกูจะรู้ อันนี้ผมไม่มีความรู้คุณผู้ชมแต่คิดว่าไม่น่าทำเท่าไหร่นะเผื่ออะไรอุบัติเหตุเลยขึ้นมานะผมแบบเสือมองผิดว่าเป็นสัตว์อีกตัวนึงไปสู้ด้วยเงี้ยซวยเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งฉากผมฉากที่พี่ IShowSpeed เหมือนโยนลูกบอลเล่นกับเสือโคร่งอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นอยู่อีกกรงนะคุณผู้ชมและเสือก็จะตัวเล็กกว่าแต่มันยังใหญ่ไหมก็ใหญ่กว่าหมาคุณผู้ชมแต่เล็กกว่าตัวที่แล้วนะครับผมเป็นเลยก็คือพี่ IShowSpeed เนี่ยโยนบอลใส่และแกวิ่งหนีเว้ยและหลังจากที่แกวิ่งหนีประเด็นเลยก็คือเสือโคร่งตัวหนึ่งแม่งวิ่งตามแกเว้ยซึ่งนั่นแหละครับหลังจากที่เจอเหตุการณ์นี้พี่ IShowSpeed บอกเลยคำเดียวว่าไปออกเลย <laughs> กูไม่พูดพร่ำทำเพลงกูออกจากกรงเลยไม่สนอะไรเลย เกือบแล้ว IShowSpeed มาทั้งทีมไม่เล่นกับตัวอะไรเล่นกับเสือกูจะรั่ว
Uh-oh, nope. Help me, help me. Help me. We get out. Get out. Get out. Get me out. Get me out this shit. Open that shit.
อันดับที่ 20 ต่อยมวยทะเลกับแฟนเมสซี่ มาที่อันดับ 20 นะผมพี่ IShowSpeed เนี่ยก็ได้ไปต่อยมวยทะเลนั่นเองมวยทะเลก็คือเป็นการเหมือนชกมวยปกติคุณผู้ชมแต่ว่าจะให้ผู้ชกมวย2คนเนี่ยนั่งอยู่บนคานแล้วก็อยู่บนทะเลนะผมใครร่วงลงน้ำก่อนก็จะแพ้นั่นเองนะครับผมประเด็นเลยก็คือพี่แกเนี่ยไปต่อยมวยเว้ยแต่ฝั่งตรงข้ามพี่แกที่เป็นประเด็นเลยก็คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อนักฟุตบอลเบอร์ 10 นั่นก็คือเสื้อของเมสซี่นั่นเอง ซึ่งใครตาม IShowSpeed ก็จะรู้ผมว่า IShowSpeed เนี่ยไม่ชอบเมสซี่ผมแกชอบโรนัลโดและนั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่พี่แกจะแพ้แมตช์นี้ไม่ได้นะผมก็นั่นแหละจัดไปต่อยร่วงเลยอย่างเดียว <laughs> บอกเลยว่าแฟนเมสซี่เห็นอย่างนี้น่าจะไม่ปลื้มนะครับผมแต่พี่ IShowSpeed น่าจะปลื้มแหละคนหนึ่งและอันดับที่ 21 จูติดไฟ ใช่ครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดจูติดไฟ <laughs> คือมันเป็นช่วงก่อนที่จะจบไลฟ์ใน day ที่ 2 ของคุณ IShowSpeed เนี่ยผมคือพี่แกก็ไปดูที่ริมหาดแล้วก็มีโชว์การควงกระบองไฟนะครับผมเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ผมไม่ค่อยได้เห็นในบ้านเราเหมือนกันนะเขาน่าจะมีเป็นปกติแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่พัทยานะครับผมและพี่แกก็ได้ไปลองควงกระบองไฟไปอะไรปกตินะผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ตื่นเต้นเร้าใจนะครับผมคุณผู้ชมแต่มันมีหนึ่งช่วงเว้ยนี่คือช่วงที่พี่คนที่ควงกระบองไฟเนี่ยเขาควงแบบหมุนเร็วๆเหมือนปั่นเป็นลูกข่างอะและไม่รู้พี่ IShowSpeed แม่งนึกคึกเลยคุณผู้ชมเอาเป้าที่ใส่กางเกงนักมวยอยู่อะไปยื่นใกล้ๆเหมือนจะให้ปั่นให้มันติดให้ได้อะและสุดท้ายมันก็ติดจริงๆคุณผู้ชมจนมันกลายเป็นวลีเด็ดนั่นคือจูติดไฟนั่นเอง ก็บอกเลยครับว่าน่าจะเป็นการมาเที่ยวที่น่าจะคุ้มสุดในชีวิตกันแล้วมั้ง <laughs> นี่มาแล้วเนี่ย และนี่ก็คือจะเป็นทั้งหมด 21 เหตุการณ์โคตรปั่นเมื่อ IShowSpeed มาเที่ยวประเทศไทยนะครับผมเป็นยังไงบ้างชอบอันดับไหนมากที่สุดลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปนี้ผมอันดับหนึ่งผมยกให้เลยนั่นแหละ ตุ๊กตุ๊กแม่งที่สุดเลย iconic สุดๆแล้วแล้วก็เห็นมีคนถามแกไลฟ์แล้วแกก็บอกอยู่นะผมว่าการที่แกมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรสนุกมากๆนะผมแล้วก็แกน่าจะมีโอกาสแกก็คงจะมาเที่ยวอีกแน่นอนนะครับผมแต่คงจะทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมจากในไลฟ์ที่เคยมาทำ2วันนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามต่อไปกับพี่ IShowSpeed ผมว่าจะมาที่ไทยต่อไหมหรือว่าจะไปประเทศไหนต่อจะสนุกจะมีความปั่นมากแค่ไหน ก็ต้องรอติดตามในไลฟ์ต่อไปของพี่แกนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องToMengด้วยอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะผมว่าชอบอะไรไหนที่สุดในเหตุการณ์โคตรปั่นของพี่ IShowSpeed คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม